สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
いろんなところがあるですね。
ก็กลับมาพบกับเกม Hyperdimension Neptunia Rebirth สอง นะครับ อันนี้ตอนที่ สิบสาม แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ย เหมือนกับเราต้องมาที่ World Library อันนี้เนาะ จะมา จะมาปิดผนึกไอ้พวกเครื่องจักรสังหารต่างๆเนาะ
どこに行くのかな？
เอาคุณมาสคอตมาปิดผนึกนะคุณผู้ชมเนาะ เข้าไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ ครั้งแล้วเราเราล่าถอยเพราะว่าเราสับสน map มัน <laughs> เราก็เลยไม่ค่อยอยากยุ่งกับ map มันเท่าไหร่ อ่ะ คุณผู้ชมเราต้องไปไหนดีล่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเหมือนกับเราลองไปทางขวามือนะคุณผู้ชมแล้วก็อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเรามีบล็อกโคลี่เข้ามาอยู่ในทีมนะคุณผู้ชมเราขอดูบล็อกโคลี่นิดนึงนะคุณผู้ชมบล็อกโคลี่อยู่ไหน อยู่ข้างหลังนะคุณผู้ชม อืมถ้าถ้าบล็อกโคลี่ อยู่ข้างหลังอ่ะตี
私の番だね。
อ่ะตัวนี้มาตีอยู่อีกตีตรงนี้แล้วกันบล็อกโคลี่
プップパイプップパイ。
<laughs> เสียงอ๋อเอ้ามันเป็น skill heal ใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะถ้ายังไม่ได้ใช่ไหมคุณผู้ชม เอ้าตีไม่โดนเหรอไม่โดนสิโดน
ダボリナケ
<laughs> มันถือไอ้นี่ตีนะคุณผู้ชมจำได้ไหมเนาะอ่ะตีไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ
ダボリナケ
ไม่ตายนะคุณผู้ชม
やったです。いや、
แล้วก็อ่ะตีตายไปเลยจ้ะ
覚悟してください。
เนปเกียร์เรียบร้อย
みんなのおかげです。
เราเอาบล็อกคลี่อยู่ข้างหน้าก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ จะไหวไหมคุณผู้ชมคิดไปคิดมาบล็อกคลี่อยู่ข้างหน้าอาจจะไม่ไหวเนาะเพราะบล็อกคลี่คุณผู้ชมบล็อกคลี่มันเลเวล เราไปเก็บเลเวลมาซัดคนอื่นสามสิบกว่าบล็อกคลี่แค่ยี่สิบสามไม่ไหวอย่าเลย <laughs> เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายแล้วถ้ามันก็มีแต่ฮิลด้วยเนาะ จัดปาร์ตี้ใหม่ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะเอาบล็อกคลี่ไปอยู่ข้างหลังสลับกับคอมป้าดีกว่า อุ้ยเอากดผิดใหญ่แล้วเดี๋ยว ใจเย็นคุณผู้ชม บล็อกคลี่เอามากัดเนปเกียร์แล้วกันนะเนาะ โอเค ไปไป อันนี้ไม่มีอะไรให้แล้วนะคุณผู้ชมเนาะ มีของขี้เกียจเก็บไป อ่ะถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็อาจจะอยู่ด้านหลังแล้วกันคุณผู้ชม น้องสงสัยจะอยู่ด้านหลัง ถ้าอยู่ด้านหลังก็แปลว่าต้อง warp ใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ warp ก็ warp เออต้องไปตรงนั้นเนาะไอ้ตรงนกตัวนั้นก็เฝ้าอยู่ แอบล่อๆไปเนาะเราขี้เกียจ อ่ะ warp ไปจ้ะ นั่นไงเจอแล้วคุณผู้ชมอ่ะเข้าเลยนะคุณผู้ชมนะตื่นเต้น
こいつでよんじゅうはち体目と。 <laughs> いくらでも蘇ってきやがるな。さて、そろそろ作戦開始といくか。
นั่นก็เป็นอันที่สี่สิบแปดสินะแหมไอ้เจ้าของพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆตลกมากเลยนะเหมือน เอฟ พี เอส เลยนะเนี่ยได้เวลาที่พวกเราจะเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้วล่ะ
はあ、でもよんじゅうはちじゃキリが悪いな。どうせならあといったい欲しい。
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่านะเลขที่สี่สิบแปดเนี่ยน่าจะเป็นเลขที่โชคร้ายที่สุดในโลกนี้เลยล่ะบางทีฉันว่าฉันน่าจะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งดีกว่านะ
一度気になりだしたら仕方ねえな。もう一回奥まで行くか。
บ้าชะมัดเลยน่ารำคาญชะมัดเดี๋ยวฉันกลับไปหาอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะ
おい、ついてきな。てめえはボディーガードなんだからよ。
เอาล่ะ กลับมาได้แล้วไอหัวทึ่ม
承知。
รับทราบครับ โอเค ยังไม่บุกใช่ไหม กลับไปก่อนนะ
うわ、すごいことになってるね。いっぱいいるよ。
เฮ้ย ดูพวกนั้นสิ มันมีเต็มไปหมดเลย
一体でも苦労したのに、あんな数なんて。
พวกเราเนี่ย แค่ต่อสู้กับตัวเดียวก็แย่แล้วนะ แต่เนี่ยมีเยอะมากเลย
封印を施すには最深部まで行く必要があります。どうにかここを抜けなくては。
ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแล้วนะ การที่จะสามารถใช้พลังปิดผนึกมาได้อีกครั้งแล้วก็ ฉันจะต้องถูกพาเข้าไปในส่วนลึกของดันเจี้ยนนี้
はいちゃん、何かいい作戦ないですか？
ไอจังจ้า เธอเนี่ยไม่มีแผนสุดยอดความลับอะไรแบบนี้บ้างเหรอจ๊ะ
まあそうよね。うーん、この前のみたいに寝起きでぼーっとしてるならこっそり通り抜けられるんだけど。
อืม จะว่าไปนะ พวกนั้นน่ะ ก็ยังไม่ได้เปิด เปิดใช้งานได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ บางทีนะ ถ้าเกิดพวกเราแอบรอบๆเข้าไปรอบๆมันแล้วก็นะ
試してみるですか？ここでじっとしてても仕方ないですし。
เธออยากจะลองทำมันแบบนั้นหรือเปล่าล่ะจ๊ะ การยืนอยู่ตรงเนี้ยก็คงจะไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเท่าไหร่อยู่ดีนะจ๊ะ
もし動き出したらやっつけちゃえばいいんだよ。
แล้วก็ถ้าเกิดว่านะ พวกนั้นเริ่มเคลื่อนไหวแล้วแล้วก็ พวกเราก็จะทุบๆมันไปเรื่อยๆ จนกว่าว่ามันจะหยุด ก็แค่นั้นง่ายๆ
ものすごく不安だけど他に方法もないわね。よし、行きましょう。
ฉันน่ะก็อยากจะโยนความคิดของเลดลงถังขยะไปนะ ยังไงก็ตามไปกันดีกว่านะ มันเป็นทางเลือกเดียวที่พวกเราเหลืออยู่ สรุปว่าอัดเหรอหรือแอบไปเนี่ยคุณผู้ชม คิลเลอร์ชีนนะคุณผู้ชม ว่าไงจ๊ะ
動き出さない
อ๋อแอบล่อไปใช่ไหม
ですね。このままいけるでしょうか。
ดีเลย พวกนั้นไม่ขยับแล้วล่ะ ถ้าเกิดพวกเราเนี่ยเงียบๆแบบนี้แล้วก็นะ บางทีนะ ก็บางทีฮะ เอ้า ทำไมมันเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม
今の音、目が覚めてるやつもいるみたいね。急いで通り抜けないと。
นั่นมันมีอะไรบางอย่างเปิดเครื่องขึ้นมานะ พวกเราต้องรีบแล้วล่ะ พวกนั้นเนี่ยมันกำลังจะเปิดเครื่องขึ้นมา
残念ながら無理みたいね。
ช้าไปแล้วล่ะนะเมียว
あ、目の前に。
วาย มันเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว บีบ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 กันหมดเลยคุณผู้ชม
やっぱり作戦に無理があったんだに。
แผนของเธอล้มเหลวแล้วเมียว
でもこうなったら戦うしかありません。
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็คงจะต้องทำสิ่งที่พวกเราต้องทำแล้วล่ะนะ และพวกเราก็จะสู้
準備はできてます。
อ่ะสู้ใช่ไหมคุณผู้ชมอ่ะสู้ สู้นะคุณผู้ชม เราก็ไม่ได้เตรียมตัวมาสู้นะ เอาตามตรงเราไม่ได้เก็บ อี เอ็กซ์ อี Drive Gauge มาเลยนะคุณผู้ชมนะ ในเมื่อเราไม่ได้เก็บมาเราแปลงร่างก่อนเลยนะคุณผู้ชม
到着。
เราแปลงร่างก่อนเลยนะคุณผู้ชม
我がネプトゥニア、ここに参上です。
แล้วก็เราจะไม่ประมาทค่ะ เต็มที่ไปเลยจ้า
行くことだけはできません。
ตายไหม
だから
ตายไหม ใช้เวทมนต์ ดี แอล ซี ดาบ
レッドちゃんのターン。
โอ้ยังไม่ตายนะคุณผู้ชม <laughs> ยังไม่ตาย ใช้ท่าเต้นอันตระหนกตกตื่น ท่าเต้นอันน่าตะลึง เอาของเล่นไปกินเลยจ้า <laughs> ของเล่นของเรด จัดการอัดมันไปเลยเรด เป็นยังไงบ้าง
とっておきの一撃だよ。
ตายไหม
で、
โอ้ยไม่ตายคุณผู้ชม
やられたいの誰？
ถ้าอย่างนั้นอะลาเดฟรีอะไรเนี่ยไปแล้วกันนะคุณผู้ชม จะรอดไหม
ラ・デルフェス。
โอ้โดนเป็นพันเหมือนกันนะอะตายคุณผู้ชม เลิศ
討伐完了。
สวยๆ อ่า level up ด้วย
勝ったー！
พวกเราชนะแล้ว
今度は私たちの勝ち。なんとか倒したけど、ほんとこいつらとは戦いの相性が最悪ね。
ใช่ แต่ว่านะ พวกเราเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมพร้อมมาอย่างดีเท่าไหร่เลยนะ ที่จะต่อสู้กับไอ้นั่นน่ะ <laughs> ใช่ ยังไม่ได้เก็บ อี เอ็กซ์ อี ไรเกตมาเลยคุณผู้ชม
侵入者警告警告。
ตรวจจับผู้บุกรุกได้ ตรวจจับผู้บุกรุกได้
何の音ですか？
โอ้ แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีละจ๊ะตอนนี้
まずいにゅ。他のやつらを起こしているにゅ。
ข่าวไล่พวกมันกำลัง activate เครื่องจักรอื่นๆด้วยแล้ว เมียว โอ้ บีบ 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 บูม
全部動き出しちゃいましたよ。
โอ้ย พวกนั้นกำลังเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้ว
まずいわね。さすがにこの状況はシャレにならない。
เยี่ยมไปเลย วันนี้เลวร้ายที่สุดแล้ว
まったく見てられないわね。
อ้าว พวกพี่เนี่ยจะมายืนทึ่มกันอยู่ทำไมกันล่ะเนี่ย
ロムちゃん、ラムちゃんも来てくれたの？
ลอมจัง แล้วเธอก็มาด้วยเหรอ แลม
援護する。早く封印を。
พวกเรามาแล้ว รีบจัดการแล้วก็ปิดผนึกพวกนี้กันดีกว่า
でもいくらなんでも二人だけじゃ。
แต่แต่ว่ามันจะไม่อันตรายสำหรับพวกเธอสองคนเกินไปหรอ ถ้าจะมาจัดการพวกนี้เพียงลำพังน่ะ
ルビーの女神候補生をなめないでよね。この程度の連中、束になっても敵じゃないんだから。
นี่พี่อะมองพวกเราเป็นอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ เด็กอ่อนหัดกันเลยยังไง ไอ้เจ้าพวกถังใส่น็อตพวกนั้นน่ะ สู้กับพวกเราเทพธิดาคนถัดไปไม่ได้หรอกนะ
ここは任せて。
พวกเราไม่เป็นไรหรอก
わかった、お願い。すぐに封印して戻ってくるから。
ขอบคุณมากเลยนะ พวกเราน่ะจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด หลังจากที่พวกเราน่ะปิดผนึกมันได้แล้ว อ้าว แล้วก็คือตอนนี้ลอมแรมก็กำลังสู้กับน็อตตัวนั้นอยู่ใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ แล้วเราก็ต้องรีบหา หาอีเวนต์ถัดไปใช่ไหม <laughs> อ่ะหาอีเวนต์กันนะคุณผู้ชมนะ อีเวนต์อยู่ไหน อุ้ย อีเวนต์นั่นไงคุณผู้ชม save ก่อนนะ อุ้ย
いい？覚悟なさい。
<laughs> อี ทำไมจะต้องอ่ะตีตีนิดนึงตี
私の番だね。
อ่ะตี ตายไหมตาย
で、
ไม่ตายเหรอ
やられたいの誰？
อุ้ยไม่ถึงอ่ะ
ふわ
นี่ก็ไม่ถึงอ่ะ
私に任せなさい。
เอาว้าว อ่ะตีไป
覚悟なさい。
ตายจ้าลาก่อน โอเคเรียบร้อย
また私。
save ก่อนนะคุณผู้ชมนะ เพื่อความไม่ประมาทนะ อ่ะอีเวนต์แล้วนะคุณผู้ชมตื่นเต้น ไป
なかなか次のが出てこねえな。もう打ち止めか？
โอ้ย ไอตัวสุดท้ายเนี่ย ทำไมมันไม่ตื่นขึ้นมาสักทีนึงนะ หรือว่าฉันก็จะตบมันสักทีนึงดี
ち、待たされるのは綺麗なんだよ。
โอ้ย
ああ、もういい。
ขี้เกียจรอแล้ว ช่างมันดีกว่า
やめたやめた。上の連中だけでとっととルビーを。
ฉันมีหุ่นจากเครื่องจักรกลอีกต้องเยอะแยะ ที่จะเผาไอ้พวกเมืองลอวี่ให้เป็นจุน
そうはさせません。
พวกเราไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นหรอกนะ
てめえら、なんでここに？上のキラーマシンはどうしたんだよ。
โอ้ย บ้าจริง พวกแกอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วพวกแกเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน เกิดอะไรขึ้นกับไอ้พวกเครื่องจักรกลเครื่องนั้นที่มันอยู่ข้างนอก
ルビーの女神候補生が相手してるわ。ここで再度封印すれば全部おしまいよ。
พวกเทพธิดาคนถัดไปของ ซี พี ยู น่ะกำลังจัดการไอ้พวกหุ่นสังหารของพวกแกอยู่ยังไงกันล่ะ และพวกมันก็จะถึงจุดจบเมื่อพวกเราน่ะปิดผนึกพวกมันได้แล้ว
封印？ <laughs> なーにバカなこと言ってやがる。メインキャラはぶっ壊れちまっただろうが。
ปิดผนึกอย่างนั้นเหรอ พวกแกนี่มันโง่ชะมัดเลยนะ
封印できるってんなら
มาสคอตน่ะมันหายไปแล้ว
やってみろよ。
เพราะฉะนั้นฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกแกจะทำยังไงกันต่อไป
ではそうさせてもらいます。
เธอจะได้เห็นสิ่งที่เธอต้องการเห็นเลยล่ะ
ああ、せいぜい頑張んなって。おい、待て待て待て、
เอาเลยเอาเลย อยากจะทำอะไรก็ทำ
なんでゲームキャラがそこにいやがる。
แก แกไอ้โง่มาสคอต ฮะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน ทำไมมาสคอตถึงมาอยู่ที่นี่ได้
壊しても無駄にゅ。何回でも直せるにゅ。
ไม่ว่าเธอจะทำอะไรพังแล้วก็นะ ฉันสามารถซ่อมได้ เมียว
直したって、そんなのありかよ。くそ、計画が狂いまくりじゃねえか。
แกสามารถซ่อมได้อย่างนั้นเหรอ
どうすれば。
ทุเรศชะมัดเลย แกทำลายทุกอย่างเลย
あたしの嫁の力を思い知ったか。
เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เธอควรจะคาดคิดนะ จากคนที่ฉันน่ะ เลือกที่จะเป็นภรรยาคนถัดไปของฉันเหมือนกัน
おい、ハードブレーカー、こいつらの相手して時間を稼ぎな。
บ้าจริงเครื่องจักรสังหารทั้งหลาย สู้กับไอ้เจ้าพวกบ้านี่ซะ ซื้อเวลาถ่วงเวลาให้ฉันเดี๋ยวนี้
その間に逃げじゃなくて、上の指示を仰いでくるからよ。
ฉันจะต้องพยายามหาทางหนี ไม่ใช่สิ ต้องพยายามหา หาแรงสนับสนุนมาช่วยแล้ว
承知した。時間を稼ごう。だが。
รับทราบ เปิดโหมดการแก้แค้น
だが
อะไรนะ
倒してしまっても別に構わんのだろう。
เตรียมยิงปืนเลเซอร์เลยหรือไม่
バカ野郎、負けフラグ立ててんじゃねえよ。
อะไรวะเนี่ยฮะ เออ เอาสิ ก็จัดการฆ่าพวกมันไปเลย แต่ว่าอย่าทำเครื่องพังก็แล้วกัน
この戦い、絶対負けられません。
โอ้ ตัวนี้ตัวใหม่นะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย คุณผู้ชม เราจะ เราจะตายไหมเนี่ยคุณผู้ชม เราก็ไม่ได้เก็บอะไรมาเลยนะคุณผู้ชมนะ เออ เนาะ อ่ะ เราแปลงร่างก่อนนะคุณผู้ชมนะ เราแปลงร่างก่อน
女神の力で
ใช้แผนเดิมนะ เราแปลงร่างก่อนแล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากดาบ <laughs> ดี
到着完了。
แอล ซี มาช่วยนะ อ่ะ ไมเลดแดนซ์ไปก่อนเลยจ้า
だけはできません。
เทพธิดา ช่วยหน่อย อู้ แปดพัน ก็ได้อยู่นะ ครึ่งมะ อุ้ย เกือบตายเหมือนกันคุณผู้ชม คุณผู้ชมจริงๆ ไอตัวเนี้ยมันมีท่าเลสแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บ อี เอ็กซ์ อี ไรเกตมาแล้วก็เลย คุณผู้ชมถ้างั้นเราขอเก็บ <laughs> เราขอเก็บไปเลยตอนนี้ก็แล้วกันนะ ขอเก็บตอนนี้ก็แล้วกันนะ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ตาม
私に任せなさい。
ตีไม่ถึงอะคุณผู้ชม ตีไม่ถึงก็ตีไม่ถึง อะถ้าตีไม่ถึงมี มี เอส พี มัน เอส พี หมดเลยเนาะ อ่ะ support อ่ะ tech support อ่ะ ให้เทพธิดาไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ
確実に当てていくわよ。
ワクワク。
ว้าว เอาว้าว ว้าว ถ้างั้น ตีไม่ถึงนะคุณผู้ชม อ่ะ
私の番ね。
อ่ะ มา มาเก็บ เก็บอันนี้ไป
邪魔よ。
และผิดทิศไปนะคุณผู้ชม เราจะเก็บ
ほら った。
อี เอ็กซ์ อี ไรเกตไปให้เต็ม
患者さんはどこですか？
เนาะ เราจะเก็บ อีอี ให้เต็มเผื่อว่าจะได้เห็นเรด <laughs> เผื่อจะได้เห็นท่าเรด ไม่ใช่หรอกเลย เห็นท่าเรด
やるしかないんですね。
โอ้คุณผู้ชม เราจะปิดแล้วอ่ะ เราจะ เราปิดจ็อบเลยไหม ยังไม่ปิดจ็อบแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ อ่ะ ยังไม่ปิดจ็อบนะ เราขอตีอุ้ย
手加減しません。
ตีธรรมดาก็ตายแล้วคุณผู้ชม <laughs> จะให้เห็นท่าเรสซะหน่อย
みんなも全力
อ่ะ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเนาะ
よし、やっつけた。
た。あれ、下っ端は？
กลับไปสู่ถังขยะของแกซะเถิดนะ ไอ้เจ้าขยะ เอ๊ะ นี่ ใครเห็นไอ้เจ้าลูกกระจอกนั่นมั่งไหมเนี่ยฮะ
逃げたみたいね。まあ今はあんなやつ放っておきましょう。
เยนนั่นคงจะวิ่งหนีไปแล้วล่ะนะ เอาเถอะ เยนนั่นน่ะ คงจะไม่มีอะไรน่ากลัวอีกต่อไปแล้วล่ะนะ สำหรับตอนนี้น่ะ
早くキラーマシンの封印を。
พวกเราต้องรีบแล้วนะ แล้วก็รีบปิดผนึกพวกเครื่องจักรพวกนี้ได้แล้วล่ะ
はい、それでは。
ได้เลยล่ะ รอสักครู่นะ ว้ายคุณผู้ชม โอ้ย ลอมจะไหวไหมเนี่ย
ロムちゃん、大丈夫？
ลอมจัง เธอไหวหรือเปล่า
平気。
เออ แต่ว่ามันเจ็บ
なんなのよこいつら。弱っちいくせに数だけ多くて。
ไอ้พวกนี้มันอะไรกันเนี่ยฮะ มันมีเยอะชะมัดเลย
あ、ラムちゃん、
เออ
あれ。
ลอมจัง ดูนั่นสิ บีบ อ๋อปิดแล้วใช่ไหม
行動不能。行動不能。
Error Terminal Error
機能緊急停止。活動継続
Killer Team กำลังปิดตัวลง
不可。
ลาก่อน
消えていく。やったんだ、ネプギアちゃん。
การปิดผนึกคงจะถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะ พี่เนปเกียร์เนี่ยคงจะทำเรียบร้อยแล้ว
時間かかりすぎよ。たかが封印するくらいで。
ชิยายนั่นน่ะก็คงจะล้มเหลวแหละนะ ถ้าเกิดว่าฉันน่ะไม่มาช่วยล่ะยายนั่นน่ะก็แค่พามัสคอตวิ่งเข้าไปในนั้นเท่านั้นเอง
終わったの？
พวกเราโอเคกันหรือเปล่า
はい、すべてのキラーマシンは眠りにつきました。私がここにいる限り目覚めることはありません。
ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ เครื่องจักรทั้งหมดเนี่ยได้ถูก deactivate ไปหมดแล้วล่ะนะ ตราบใดที่ฉันยังอยู่ที่นี่แล้วก็นะ พวกมันก็จะไม่กลับมาอีก
よかった。
ค่อยยังชั่วหน่อยนะจ๊ะ
これで一安心ですね。
พวกเราปลอดภัยแล้ว
ルビーの危機は救われました。あなたたちには感謝の言葉もありません。
โลวี่เนี่ยปลอดภัยแล้วล่ะนะ เป็นเพราะพวกเธอนั่นแหละ ฉันก็ไม่รู้จะขอบคุณพวกเธอยังไงดีเลยล่ะ
そんな、当然のことをしたまでです。でも、やっぱり、
พวกเราน่ะก็แค่พยายามทำสิ่งที่ถูกต้องก็เท่านั้นเองล่ะ
ここにいなくちゃいけないんですよね。
แต่ว่านั่นก็หมายความว่าคุณน่ะคงจะไม่สามารถมากับพวกเราได้ ใช่ไหมล่ะ
私がここを離れては、再びキラーマシンが復活してしまいますから。
ก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะ ถ้าเกิดฉันไปด้วยแล้วก็นะ มันจะหมายความว่าเครื่องจักรสังหารพวกนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
そうですよね。
すみません、困らせるようなことを言って。
พวกเราคงจะไม่สามารถทำให้มันเกิดแบบนั้นขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันล่ะ หนูขอโทษนะคะ ที่หนูพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
あの、思ったんだけど、ラステーションのゲームキャラみたいに小さく力を分けるとかできないの？
เฮ้ย ใน Last Station น่ะ พวกเราเนี่ยก็ได้พลังของมัสคอตมานะ ถึงแม้ว่า คือพวกเราก็ได้พลังของมัสคอตมานิดนึงน่ะ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วมัสคอตน่ะจะยังอยู่ที่นั่นก็ตามน่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจะได้หรือเปล่าล่ะ
そういった器用なことは私には。あら？
โชคไม่ดีเลยนะ ฉันน่ะก็ไม่ค่อยมีเทคนิคที่เหมาะสมที่จะทำอะไรแบบนั้น เอ๊ะ ฮะ อะไรอ่ะ ฮะ
これは
นี่มัน
私がもう一人。
นี่ฉัน
え、
นี่มัน
今どうやったのですか？
เกิดอะไรขึ้นกับฉันได้ยังไงกัน
わ、わかりません。私に聞かれても。私こそ一体どうやって。
ฉันก็หวังว่าฉันจะสามารถบอกคุณได้นะ ฉัน เอ่อ คุณไม่รู้เหรอ อะไรคุณผู้ชม
どういうことなんですか？
เออ ฉันสับสนไปหมดแล้วเลยค่ะ
多分、あり合わせの材料で修復したから存在が不安定になってるんだにゅ。けど、なかなか面白いことになったにゅ。
Patchwork กับวัตถุดิบทั่วๆไปเนี่ย บางทีก็อาจจะทำให้มีข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆในแผ่นดิสก์ด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่าข้อบกพร่องอันเนี้ยก็เทไปเลยใช่ไหมล่ะ เมียว อ๋อ มันทำแผ่นใหม่ แผ่นใหม่ก็อาจจะมีแผ่นแปลกๆโผล่ขึ้นมาใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ มันก็เลยอาจจะมีพลังอะไรแปลกๆโผล่มาใช่ไหม
つまり下っ端が壊してくれたおかげで分裂できたってわけ？
ถ้างั้นก็เหมือนกับว่ามาสคอตเนี่ยมันสร้างร่างโคลนของตัวเองขึ้นมา ในกรณีที่ว่าร่างกายของมันเนี่ยจะถูกทำลายขึ้นมา อย่างนั้นเหรอ
そういうことになるに。
จะพูดแบบนั้นก็ได้นะเมียว
はあ、釈然としないけど結果オーライかしらね。
เฮ้อ เหมือนประชดเลยนะเนี่ย พอลองคิดดูว่าพวกเราเนี่ยอุตส่าห์พยายามชุบชีวิตพวกมันขึ้นมาเนี่ยฮะ แต่เอาเถอะยังไงก็จบดีแล้วกันนะ
あ、あの、分裂できたってことは。
เออ ถ้างั้น ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแล้วก
はい、これなら。
็ ใช่ ใช่
ええ、何も問題はなくなりました。私はこの地にとどまり、
ฉันน่ะสามารถทำตามคำขอของคุณได้แล้วนะ
封印を維持します。
ฉันน่ะก็จะอยู่ข้างหลัง แล้วก็ปิดผนึกได้
では、私は彼女たちの力になりましょう。
และฉันก็จะสามารถร่วมกับคุณ แล้วก็ช่วยเหลืออะไรก็ตามที่สามารถจะทำได้ด้วยเหมือนกัน
よろしくお願いします。もう一人の私。
โชคดีก็แล้วกันนะ ตัวฉัน อ๋อ มันก็มีสองแผ่นว่างั้นเถอะคุณผู้ชม มีสองแผ่น แผ่นหนึ่งก็ปิดผนึก แผ่นหนึ่งก็ไปกับเนปเกียร์ ใช่ไหม
ちょっとう、もう終わったんでしょ？早く帰りましょうよ。
ไม่เอาน่าเสร็จกันหรือยังล่ะเนี่ยฮะ ฉันเบื่อแล้วนะ กลับบ้านกันได้แล้ว
ネプギアちゃん、ありがとう。
ขอบคุณนะคะ พี่เนปเกียร์
ロムちゃん、ラムちゃん、こっちこそありがとう。
ฉันต่างหากที่จะต้องเป็นคนขอบคุณเธอทั้งสองคนนะ
二人が助けてくれたおかげだよ。
พวกเราเนี่ยคงจะทำแบบนี้ไม่สำเร็จแน่เลยล่ะ ถ้าเกิดเธอทั้งคู่เนี่ยไม่มาช่วยเหลือ ฮีฮี
うん、そんなのいいから早く帰るの。
เฮ้อ เอาเถอะเอาเถอะน่า
いっぱい動いたからお腹空いたの。
รีบกลับบ้านกันดีกว่านะ ฉันหิวแล้ว
まったく騒がしいわね。まあいいわ。きっと教祖も心配してるでしょうし。
โฮ้ เด็กกันนะ เอาเถอะ พวกเขาก็พูดถูกนะ รีบกลับไปหาที่ปรึกษากันดีกว่านะ อ่ะคุณผู้ชมกลับมาหาที่ปรึกษากันเลยก็แล้วกันนะ เซฟนิดนึงนะ อุตส่าห์ อุตส่าห์ผ่านมาแล้ว อ่า มาหาที่ปรึกษากันดีกว่าคุณผู้ชม
本当にありがとうございました。皆さんのおかげでルイは救われました。
ฉันน่ะ รู้สึกขอบคุณมากเลยนะ พวกคุณน่ะได้ช่วยโลวี่เอาไว้จากหายนะอย่างไม่น่าเชื่อเลย
将来の嫁の治める国だもん。当然だよ。
ในฐานะที่ได้ปกป้องดินแดนที่ภรรยาของฉันมีชีวิตอยู่แล้วก็นะ ไม่เป็นไรหรอก
気にしないでください。私たちも目的のついででしたし、それに
เธอพูดถูกนะคะไม่ต้องกังวลไปหรอก
ゲームキャラの力も借りられましたから。
พวกเราเนี่ยก็ได้สามารถรับความช่วยเหลือจากคุณมัสคอตได้ด้วยเหมือนกันล่ะ
そう言っていただけると、もう次の土地へ旅立たれるのですか？
ฉันก็ดีใจเหมือนกันนะ ที่การทำงานหนักของพวกคุณน่ะได้รับผลตอบแทนมาด้วย แล้วคุณวางแผนที่จะออกไปเลยอย่างนั้นเหรอ
そうね。もうこの国ですることはないし。
ใช่แล้วล่ะ พวกเราเนี่ยเสร็จธุระที่นี่แล้วล่ะ
ネプギアちゃん、行っちゃうの？
พี่เนปเกียร์ พี่จะไปแล้วเหรอ
うん。
เออ
うん。でも、きっとすぐ会えるよ。だから、そんな顔しないで。
ใช่แล้วล่ะ แต่ว่าพี่ก็มั่นใจนะ ว่าพวกเราเนี่ยจะต้องได้พบกันอีกแน่ๆเลยล่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำหน้าเศร้าไปหรอก เนี่ยควรจะเป็นการจากลาอย่างมีความสุขนะ
うん。
โอเค
むむむ。ロムちゃん、なんでそんなとびっきりの笑顔を。
โอ้ย ฉันไม่ชอบแบบนี้เลยนะเนี่ย
このままじゃまずい。とってもまずいわ。
ทำไม ทำไมลอมถึงทำตัวเหมือนรักยายนั่นแบบนั้นเลยเนี่ยฮะ ฉันไม่ชอบแบบนั้นเลย
何も協力できず、申し訳ありませんでした。どうか、お気をつけて旅を続けてください。
ฉันต้องขอโทษด้วยก็แล้วกันนะ ที่พวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลืออะไรได้มากไปกว่านี้ แต่ว่ายังไงก็ตาม ฉันก็ขอให้พวกคุณทุกคนน่ะโชคดีในการเดินทางนะ
はい。
ขอบคุณนะคะ
えっと、
อู้ฉากสวยเนอะคุณผู้ชม
次はどこに行くんですか？
แล้วต้องไปที่ไหนต่อไปเหรอ
順当に考えればリーンボックスよね。あそこには女神候補生はいないけど、ゲームキャラはいるだろうし。
ลินบ็อกน่ะ ก็จริงๆแล้วนะไม่มีเทพธิดาคนถัดไปอยู่ที่นั่นหรอกแต่ว่าก็ยังไงก็คงจะต้องมีมาสคอตอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันนะ
リーンボックスかにゅ。
ลินบ็อกลาเมียว
あ、エヌギアが鳴ってる。えっと、イースンさんからだ。
โอ้เอ็นเกียร์ของฉันดังขึ้นมาล่ะฉันว่านะน่าจะเป็นฮิสโตแน่ๆเลยล่ะฮัลโหล
はい、もしもし。
もしもし、ネプギアさん、そちらの様子はいかがですか？
โมชิโมชิเนปเกียร์ซังเหรอแล้วเป็นยังไงบ้าง
ルイのゲームキャラに協力してもらいました。これからリーンボックスへ向かうところです。
พวกเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือมาสคอตของโลวี่ได้แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากมาสคอตด้วยเหมือนกันและพวกเราเนี่ยกำลังจะไปที่ลีนบ็อกกันแล้วล่ะค่ะ
まあ、ちょうどよかった。実は先ほど、リーンボックスの教祖、
ดีเลยละนะฉันน่ะเพิ่งจะเสร็จธุระโทรหาโอเรเคิลของลีนบ็อกเองฮาโคซากิชิกะล่ะ
箱崎千佳さんからご連絡がありまして。何でも、至急ネプギアさんに会いたいとのことでしたから。
ดูเหมือนว่านะเธอเนี่ยค่อนข้างเป็นกังวลก็เลยอยากจะพบเธอให้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถเร็วได้เลย
私に？
ฉันอย่างนั้นเหรอแต่ว่าทำไมกันล่ะ
どんな用なんでしょう？
そこまでは伺っていません。ただ、だいぶ切羽詰まった様子でしたので、
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเธอเนี่ยดูเหมือนกำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลยฉันก็เลยแนะนำให้เธอรีบไปที่รีนบ็อกอย่างเร่งด่วนเลยนะ
できれば急いで向かってあげてください。
はい、わかりました。
ได้ค่ะพวกเราจะรีบไปเลย
ということらしいんですけど。
แล้วทุกคนได้ยินหรือเปล่า
何かしらね、急ぎの用って。まあ、向こうに行って直接聞いた方が早いわね。
เอิม โอเรเคิลที่นั่นต้องการอะไรกันนะฉันว่าเดี๋ยวพวกเราก็คงจะรู้เองแหละหลังจากที่พวกเราไปถึงที่นั่นน่ะ
そうですね。リーンボックスってどうやって行くんですか？
นั่นสิแล้วพวกเราจะไปที่ลีนบ็อกกันยังไงกันดีล่ะ
ラステーションから定期便が出てるです。それに乗ればあっという間に到着です。
พวกเราเนี่ยน่าจะสามารถไปโดยใช้เรือที่อยู่ระหว่างลาสเตชันกับรีนบ็อกนะพวกเราเนี่ยจะไปที่นั่นโดยใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองละจ้า อ่าคุณผู้ชม โอเคลีนบ็อกไหนล่ะลีนบ็อก อ้าวอ๋อแปลว่าต้องกลับมา last station ก่อนแล้วค่อยไปลีนบ็อกใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะโอ้แต่มี information ขึ้นมาเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้ามา last station ขึ้นเรือเพื่อจะไปลีนบ็อกเนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
えーっと。
どこに行ったの？
ครับ